พามาเบิ่งอันมันที่ปลูกไว้จ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใดนี่ 20 เปอร์เซ็นต์ที่เหลืออยู่แหม ปลูกไว้ตั้งหลาย ปลูกไว้ตั้งหลาย เหลือประมาณ 20-30 เปอร์เซ็นต์นี่แหละจ้า สิได้สามใหม่ ได้ปลูกใหม่ได้บัดนี้ นะเบิ่งแน่ โอ้โห สุดยอดเลยจ้ะ มันบ่เกิดสันเด้ มันฮ้อนหลาย มันร้อนมาก แต่อีโตนนี่ว่า หม่องเกิดก็เกิด หม่องบ่เกิดก็บ่เกิดจ้านี่ นี่เบิ่งต้นมัน ต้นมันงามมาจ้ะ <laughs> หัวก็ได้ส่ำนี่ล่ะนี่ กำลังแตกออกมา ฝนตกอยู่หมู่บ้านนี่ น้อยๆ หนึ่ง เนี่ย สิได้สามจ้ะ ได้เอามันมาสามนี่ ได้สามมันได้มื้อนี้ ดินมันซุ่ม ดินมันอันนั้นดีอยู่นี่ ซุ่มจักหน่อยอยู่ดอกนี่ เออ ซุ่มจักหน่อยอยู่จ้า นี่ คือมีอันฮอยตีนควายมาหลานปะที่เหนียว ผู้ใดมาเลี้ยงควายใส่หม่องนี้เนาะ บาดนี้เนาะ พู้น หม่องนั้นก็น้อยๆ เด้ของเพิ่น สิได้ไถไว้อีกจ้ะนี่ ไถปลูกอีกเด้อบาดที่นี่ ซุมนี้ก็สิได้สาม สามแล้วแล้วก็สิได้ปลูกมันอีกบาดที่นี่จ้ะ จั่งใด เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าสิ ไม่มีก้อนเมฆเลยจ้ะ อันนี้เป็นแค่นั้นซื่อๆ เด้ นี่เป็นอายเขาซื่อๆ ให้ชมบรรยากาศ วิวงามพร้อมเด้อจ้ะ นี่วิวสวยพร้อม บรรยากาศดี เสียทีแต่ร้อนไปหน่อย เพิ่นกำลังไถอยู่ ไถไว้สิได้มาปลูก ยกร่องปลูกได้บัดที่นี่จ้า ตกก็ตกบ่แฮงเด้ อยู่นี่ หม่องที่มันเป็นเนิน บัดที่นี่มันแห้งเร็ว มันเป็นดินทราย มันเป็นดินทราย มันกำลังไถไว้นี่ มีสองแปลง หม่องนี้ หม่องนี้อีกหม่องหนึ่ง หม่องไถอีกหม่องหนึ่งจ้านั่น ได้เอามันไปสาม สามมันก็คือ มันที่เฮาอันฮ้อนไว้อะจ้า มันที่เฮาตัดเป็นชิ้น เป็นชิ้น เป็นท่อน เป็นท่อนนั่นแหละ เฮาก็เอามาฮ้อน ฮ้อน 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 แล้วก็เฮาก็มาเสียบจ้า เสียบ โอ้ เพิ่นน่ะ เบิ่งจ้านี่ โป่งแล้วบาดที่นี่ ตัดใส่อันสอบไว้มันก็อบ มันก็เกิดหน่อบัดทีนี้จ้า ทีนี้ก็เกิดฮากได้ทีนี้ ถ้าจ่งไว้โดนหลาย พอดีปลูกเลย นี่ พอดีจ้านี่ ทีนี้ก็เฮาก็เสียบลง จึ๊บ จั่งซี้จ้า ถ้าโดน ถ้าฝนตกค่ำมันก็สิเกิดให้ดี ถ้าฝนบ่ตกค่ำมันก็สิตายอีกคือเก่านี่ สิได้สามไปพู้นพุ้น ที่จะฮอดพู้นนะจ้ะ ต้นยูคาพุ้นนะ ต้นยูคาต้นนี้กับต้นยูคาต้นพุ้นจ้ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ รับชมคลิปถูกใจก็แชร์ให้ด้วย ขอบคุณค่ะ